ABS ค่ะ รถ 23.24 สีเทาคันนี้ค่ะลูกค้า BSC มีด้วยข้ามการ 2,210 บาท
ตรวจสอบกันได้เลยนะคะ เลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ 7,900 กว่ากิโลด้วย
เลขไมล์ยังไม่ถึงหมื่นเลยได้อยู่ราคานี้มาค่ะ คุณลูกค้าเปิดราคาที่ 120,000 บาท
ได้ไหมเปิดราคาได้เลย
ซื้อได้อยู่แล้วค่ะ ราคานี้ซื้อได้ค่ะ X-Max 300กดเลย
ออนไลน์
ขอบคุณมากค่ะ 3009 เปิดราคามาแล้วไปต่อขยับราคาได้120,000ราคานี้ซื้อต่อไปต่อได้เลขไมล์หลักพันนะคุณลูกค้าขยับราคาได้เรียนเชิญค่ะ120,000ลูกค้าอะไรไปต่อไหมคะไปต่อรีบกดนะ120,000ราคาออนไลน์2,000ราคาวิ่งต่อเลยค่ะ124ราคาไปต่อ124,000ราคาตอนนี้ซื้อต่อไปต่อได้124ลูกค้าออนไลน์6,000ราคาเปลี่ยนค่ะเลขไมล์หลักพันเท่านั้นกดได้กดเลยค่ะ12ราคานี้ไปราคาเปลี่ยนค่ะ128แล้ว30ราคาเปลี่ยน130ราคาออนไลน์ซื้อต่อไปต่อได้32ราคาเปลี่ยนค่ะ132,400 134แล้วไปต่อไปต่อได้134,600ราคาเปลี่ยนค่ะ136แล้วไปต่อไหมคะไปต่อรีบิดได้136 136,000นับ1 136,000นับ2ซื้อต่อไปต่อเชิญได้136,000หมายเลข30528ไปต่อไหมคะ8,000ออนไลน์138
นับหนึ่ง
138,000นับ1 138,000นับ 2ซื้อต่อไปต่อเชิญได้138,000หมายเลข30019
นับหนึ่ง นับ
138,000มาออนไลน์นับ3ขายค่ะ
จะลงขายที่ราคา138,000 บาทหมายเลข30019ค่ะ30019ประมูลจาก138,000 บาทขอบคุณนะคะออนไลน์ค่ะ ลำดับต่อ